ตอนนี้พอเริ่มที่จะมี ปัญหาในการที่ออกพรกนะฮะในการกู้เงินนี้ แล้วก็ ทำให้อาจจะมีการล่าช้าออกไป ตอนนี้ความไม่แน่นอนก็เลยเกิดขึ้น ความไม่มั่นใจก็เลยเกิดขึ้นในหมู่นักลงทุนต่างชาติ ว่าเอาอีกแล้วหรือเปล่านะฮะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะผลักดันโครงการเหล่านี้ออกมาได้ ซึ่งตรงนี้มันจะกระทบกระเทือนในแง่ของความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาล แล้วก็ความต่อเนื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับ ก็ถ้าเผื่อเราสามารถ แก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้ ออกพรบได้เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็เริ่มโครงการนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้น แล้วจีนเริ่มมีสัญญาณดีขึ้น แล้วก็ดอกเบี้ยโลกเนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะมีเสถียรภาพมากขึ้น ผมคิดว่าตลาดทุนก็จะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง
สำคัญคือ earnings นะครับต้องดูว่า earnings ที่ประกาศมาในไตรมาส2เนี่ย ดีอย่างที่หลายฝ่ายคาดไว้ไหม หรือว่าแย่อย่างที่หลายฝ่ายคาดไว้ไหมนะครับต้องดูในแง่ของ sentiment ตรงนี้ดีๆ ประกอบกับไอ้ตัว outlook นะครับในแง่ของรายได้ของไตรมาส3ไตรมาส4ว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นผู้ประกอบการจะออกมาพูดไหมว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยในแง่ของภาวะของตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะซบเซาต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิด ผู้ประกอบการหลายฝ่ายออกมาบอกว่า earnings เนี่ยอยู่ในระดับที่ดีและมีโอกาสดีต่อเนื่องเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่ในแง่ของตลาดจะมีการ rebound กลับมา